โอ้พี่น้อง วันนี้มาถึงได้เจอรถไถด้วยครับผมโอ้ อ่ะยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่แห่งค่ายสีส้มครับ Kubota เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะฮะขับโดยเสียธวัฒน์ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะฮะโอ้วางจาก เอ็ม แปดแปด มาขึ้นหนึ่งร้อยแปดด้วยหน่อย ว่าจะแรงหรือเปล่ามันเกตดินเหนียวๆอย่างนี้อู้ เกียร์อะไรวะเนี่ยทำไมเร็วจัง อ้าววันนี้มาหารถสิบล้อได้ถ่ายรถไถด้วยครับ เข้าทางบักเพิงเลย อู้ เกียร์อะไรวะเนี่ย เกียร์สามเตา <laughs> ดันเกียร์สามเตา เป็นไงรถแรง ดันเกียร์สามเตา นะคูโบต้าร้อยแปดรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับผม รู้สึกว่ากำลังจะดี จะดีอยู่นะ ในคลาสร้อยกว่าแรงนี่ เคลียร์พื้นที่ฮะเพื่อจะเอาดินเข้ามาเท อ่ะได้ชมรถไถด้วยครับวันนี้เอาสักหน่อย ดินเหนียว ดูฮะดันไม่ค่อยไปหรอกดินเหนียวนะ ไม่เหมือนดินทราย ดินทรายนะครับยังไงก็ได้ครับ นี่ครับเดินหน้าถอยหลังคล่องนะครับคูโบต้า ต้องยอมรับ อ่ะ แต่เรื่องกำลังนี่แรงม้าเท่ากันนี่น่าจะสู้ ค่ายสีน้ำเงินไม่ได้นะครับ ถ้าเดิมๆใส่กันนะ ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับผมการันตีเลย ใครจะด่าผมก็ได้นะอันนี้ผมพูดเรื่องจริง ไม่ได้ขิงนะครับผม ความจริงนะครับ แต่เรื่องเรื่องคล่องตัวเดินหน้าถอยหลังนี่รถรุ่นใหม่ๆก็คล้ายๆกันหมดแล้วครับทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น New Holland John Deere Massey Kubota เนาะ แต่เรื่องกำลังแรงบิดนี่คูโบต้ายัง ยังสู้ ไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆยังสู้ค่ายอื่นไม่ได้นะครับ อันนี้คือพูดกันเป็นสาระเลยนะครับผม โอ้แต่ว่าคันนี้ดันเกียร์สามนี่ แก้ว โอ้มีรถสิบล้อมาด้วยเอ้าจมแล้วมั้งนะ สามแปดสามแปด สามแปดสู้เขา โอ้ เฮ้ยลูกพี่เบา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  โอ้ รถแรงนี่แกกดอันนั้นอ่ะ มันมีปุ่มกดอยู่นะ กดให้มันแรงอ่ะ ไม่รู้ปุ่มอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วเอ้า เดี๋ยวมาดูรถไถต่อดีกว่า อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม เนี่ยกำลังดำ โอ้หำตูดแล้วนี่ ลึกครับผม นี่พื้นเก่ามัน อ๋อ ดูลูกพี่ยกล้อหน่อย น่ะน่ะ <laughs> อ่ะ แรงครับสามแปดคันนี้ โอ้ ตีฝาท้ายดังดีมากเลยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูรถไถกันต่อ ไม่ได้มานานแล้วครับผม หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง กลับมารอบนี้มีรถไถมาด้วย ดูว่าทางเข้ามาเทนี่ดูดิ โอ้ ยังก็อยู่บนถนนอ่ะ กดแต่สามชาโชว์เราอีก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูรถไถต่อ อันนี้เป็นสามสี่สี่นะครับ โอ้มาพร้อมกันเลยทั้งรถไถทั้งไอ้ รถสิบล้อเอ้าไม่รู้จะถ่ายอันไหนดี ได้ไหม เนี่ยลื่นด้วยนะเนี่ย เย้ <laughs> รถขุดต้องต้องวิ่งหนีอ่ะ ตัวคานหน้า โอ้โหกรีดดินไปเลยคานอ่ะ อ๋อรถขุดเขาเหยียบให้นะครับให้มันแน่น อ่ะเดี๋ยวมาดูรถไถต่อครับโอ้ โอ้รู้สึกว่าทางเข้ารถสิบล้อนี่ถือว่าโหดเลยครับวันนี้ ใบมีดหน้าแปดฟุตนะครับ สูงกว่าปกติอยู่นะใบมีด ใบมีดนี่สูงกว่าเจ็ดฟุต อยู่หลายเซนอยู่นะครับ กว้างกว้างแปดฟุตสูงกว่าใบมีดเจ็ดฟุต เติบหนึ่งเติบหนึ่งโอ้แดดซะแล้ว ถึงว่ารถสิบล้อไม่มาทำงานที่ไหนได้มาแอบขับรถไถนี่เองเสียทวัฒน์เนี่ย เอาครับผมเดี๋ยวมาชมกันต่อมาชมกันต่อนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ไปแล้วสามสี่สี่